ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยก่อนนั่งสมาธิ จากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่าง ได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีล 5 และประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยมีประธานคือกัลยาณมิตรสมพร กัลยาณมิตรนิลวรรณ ปาระเคน กัลยาณมิตรอานนท์ จันทวงศรี นอกจากนี้ทุกท่านยังได้กล่าวคำอธิษฐานจิตตามเสียงของหลวงพ่อ จากนั้นเป็นพิธีสวดอภิธรรม อุทิศส่วนกุศลให้แก่กัลยาณมิตรจันแก้ว จันทวงศรี โดยกัลยาณมิตรอานนท์ จันทวงศรี เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุล พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุลจีวร ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล ต่อด้วยพิธีถวายมตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรทวัช โกปอ และกัลยาณมิตรอแมนด้า แมคคราว เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในการนี้คณะประธานและสาธุชนทุกท่าน ก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่คณะสงฆ์ก่อนที่พระมหามนูญ คุตตธรรมโม จะได้แสดงธรรมแก่สาธุชน จากนั้นก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ค่ะ